มาลานกางเต็นท์นะ ก็ตรงลานจอดรถนี่ก็มีเป็นเขาทำไว้เป็นชั้นๆลานจอดรถนะครับก็สามารถ มากางเต็นท์ตรงนี้ได้ เต็นท์ดอยปุยนะครับอันนี้ผมถ่ายจาก ตรงศูนย์บริการนักท่องเที่ยวตรงนี้นะตรงจุดคัดกรองตรงนี้ นี่ครับจุดคัดกรอง พาเดินไปชมบรรยากาศลานกางเต็นท์ข้างล่างนะครับ ถ้าใครจะมาช่วงนี้นะครับช่วงวันธรรมดาก็ต้อง มาเร็วๆหน่อยนะครับเพราะว่าเต็มเร็วแป๊บเดียวเต็มแล้วนะครับ เอารถมาจอดตรงนี้ได้จะดีมาก พาไปเดินไปชมลานกางเต็นท์นะครับข้างล่าง นี่ก็สายละ10 โมงแล้วนะครับ10 โมงกว่าแล้ว อู้บรรยากาศก็ยังโอเคอยู่นะยังสวยอยู่ โอ้โหเห็น เมืองเชียงใหม่ ตรงนี้จะเป็นร้านค้า สวัสดิการนะ ตอนเย็นเขาก็มีอาหารปิ้งย่างขายด้วย อาหารขนมขบเคี้ยวนะครับ พาไปดูก่อนนะ60 บาทนะครับราคาเริ่มต้น ผัดกะเพราข้าวผัดนะครับเริ่มต้นที่60 บาท อาหารการกินของใช้จำเป็นนะครับมีหมด นี่หลังร้านค้าสวัสดิการนะก็จะมีห้องน้ำใกล้ๆนะครับตรงนี้จะมีห้องน้ำ2 จุด หลังร้านค้าสวัสดิการที่เป็นตรงนี้นะครับ ห้องน้ำใครมากางเต็นท์ตรงนี้ก็จะใกล้ห้องน้ำนะครับ แล้วก็จะมีด้านล่างอีก1 จุดนะ พาเดินชมบรรยากาศลานกางเต็นท์ก่อนครับ เมื่อคืนเต็มนะครับ <laughs> เมื่อคืนเต็ม ที่จอดรถแทบจะไม่มีเลยนะ ตรงนี้ลานกางเต็นท์ตรงนี้จะลึกลงไปข้างล่างเลยนะ โอ้วิวสวยจริงๆครับตรงนี้ วิวสวยมากๆมองเห็นตอนคืนก็ยิ่งสวยเข้าไปใหญ่นะครับ ใครมากางเต็นท์ตรงนี้นะครับ นี่ถ้ามากางเต็นท์ตรงนี้จะเห็นแบบชัดเจนเลยสวยจริงๆ ลานกางเต็นท์ตรงนี้ก็เรียบๆนะ สบายๆห้องน้ำก็ไม่ไกลด้วยแต่ว่าเดินลงมานะครับขนของลงมาอาจจะไกลสักหน่อย ลมเย็นมากๆ พาไปดูห้องน้ำ1 ใน 2ของลานกางเต็นท์ที่อยู่ด้านล่างนี่นะครับ ด้านบนเขามีอยู่แล้วนะครับ1จุดพาไปดูห้องน้ำผู้ชาย ก็เป็นห้องน้ำแบบเก่านะ มีนั่งราบนะครับ ชักโครก เป็นห้องน้ำแบบเก่านะครับ นี่ด้านหลังห้องน้ำนะ ก็จะมีแคมป์ไฟตรงนี้ก่อไฟได้นะครับก่อไฟผิงไฟได้ ตรงนี้โอ้โหบรรยากาศดีมากไม่ค่อยมีใครมายุ่งเลยนะครับ
ที่วันนั้นนะ คือเขาทำงานแล้วก็นางก็เป็นคุณนายเนี่ย คือแบบมากลางลำบากลำบนเขาก็ขึ้นมา
ลานกางเต็นท์ดอยปุยครับวันที่ 11 เดือน 1 ปี 2565 ครับบรรยากาศดีๆแบบนี้ นี่ครับศูนย์บริการนักท่องเที่ยวตรงนี้นะ ก็มีจุดบริการ ให้เสียบชาร์จต่างๆนะครับเราสามารถโทรศัพท์มาเสียบชาร์จตรงนี้ได้ มีเจ้าที่คอยดูแลตรงนี้ด้วยนะครับตรงจุดคัดกรอง Mobile Charging Service สามารถช่วยกันบริจาคตรงนี้ได้ด้วยนะ ก็มาติดต่อเช่าเต็นท์นะครับจ่ายค่าอุปกรณ์เครื่องนอนต่างๆมาติดต่อตรงนี้นะครับ ศูนย์บริการนักท่องเที่ยว ตรงร้านกาแฟตรงศูนย์บริการนักท่องเที่ยวตรงนี้นะ จะมีห้องน้ำผู้ชายแบบใหม่นะ มีทั้งนั่งราบแล้วก็ชักโครกนะครับห้องน้ำทันสมัย พามาดูห้องน้ำครับ วันนี้ห้องอาบน้ำ ชักโครกนะ ก็มีหลายห้องนะครับวันช่วงนี้นักท่องเที่ยวเยอะนะครับเจ้าที่ยังไม่ได้ทำความสะอาดเพราะเป็นช่วงเช้าอยู่ด้วยนะครับ นั่งราบก็มี ห้องอาบน้ำมี3ห้องห้องส้วมมี3ห้องนะ นี่ครับหน้าศูนย์บริการนักท่องเที่ยวตรงนี้ พาทุกท่านเลยนะครับมาอัปเดตลานกางเต็นท์ที่นี่ครับลานกางเต็นท์ดอยปุย ลานกางเต็นท์ดอยปุยอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุยนะครับสำหรับทางการเดินทางมาลานกางเต็นท์อุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุยลานกางเต็นท์ดอยปุยตรงที่ผมนั่งอยู่ตรงนี้นะจากทางขึ้นมานะครับประมาณ 20 กิโลเมตรตรงอนุสาวรีย์ครูบาศรีวิชัยนะครับ แล้วก็จะมาเจอวัดพระธาตุดอยสุเทพนะครับจากวัดพระธาตุดอยสุเทพขึ้นมาประมาณ1กิโลเมตรก็จะเจอทางเข้า อุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุยจากอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุยที่ทำการนะครับขึ้นมาประมาณ9กิโลเมตรนะครับก็จะมาถึงดอยปุยลานกางเต็นท์ดอยปุยตรงนี้นะครับจากพระต้นหมักภูพิงขึ้นมาก็ประมาณ5กิโลเมตรก็มาถึงลานกางเต็นท์ดอยปุยเหมือนกันนะครับก็มาอัปเดตลานกางเต็นท์ให้ชมกันนะครับถ่ายบรรยากาศโดยรวมให้ชมกันตอนนี้เวลาประมาณ 11 โมงเช้าแล้วนะครับวันนี้วันที่ 11 เดือนมกราคม 2565 มาอัปเดตลานกางเต็นท์ดอยปุยครั้งที่ 3 นะครับมาถ่าย บรรยากาศโดยรวม มาถ่ายดอกพญาเสือโคร่งให้ได้ชมกันนะครับ นอกจากได้ชมบรรยากาศดอกพญาเสือโคร่งแล้ว ตอนกลางวันและตอนคืนเราก็ยังสามารถมองเห็นวิวเมืองเชียงใหม่ด้วยนะครับสำหรับด้านหลังผมก็จะเป็นต้นดอกพญาเสือโคร่งนะครับ บรรยากาศดีมากๆ แต่มาช่วงนี้วันที่ผมมาเนี่ยจากการสอบถามนักท่องเที่ยวที่มาพักกันนะครับ เต็ม ลานจอดรถก็เต็มนะครับ แล้วก็ทางลงไปขุนช้างเคี่ยนที่ว่าดอกพญาเสือโคร่งสวยๆแล้วนะครับ ช่วงนี้กำลังมีการทำถนนซ่อมแซมถนนอยู่ มีรถ6ล้อนะครับบรรทุกดินบรรทุกหินคลุกนะครับ ลงเอาไปถมเป็นรอบๆอยู่นะครับ เราสามารถเช่ารถปิกอัพลงไปได้ ค่าเช่ารถลงไปชมดอกพญาเสือโคร่งที่ขุนช้างเคี่ยน หรือว่าตรงสถานีเกษตรมชนะครับ ค่าเช่าถ้าเหมาเป็นต่อคนไปลงไปคนเดียวนะครับ ก็400 บาท แต่ถ้าแชร์กันไปก็คนละ200 บาท ห่างจากนี้ประมาณสัก3 กิโลเมตร แต่ถ้าเกิดไปหมู่บ้านมงขุนช้างเคี่ยนก็ประมาณ 4 กิโลเมตรนะครับ จากนี้ไป StyleCamp Channel สวัสดีครับผม ตอนแรกผมว่าจะไปเช่ารถไปขุนช้างเคี่ยนนะครับ แต่ว่านักท่องเที่ยวลงไปเยอะจริง ๆ แล้วก็โอ้โห ช่วงนี้นะครับ ถ้าจะลงไปน่าจะลงช่วงสายๆกว่านี้หรือไม่ก็ช่วงบ่ายนะครับ นี่ก็ 11 โมงแล้ว แต่นักท่องเที่ยวเดินลงไปเยอะ ผมก็เลยยังไม่ไปนะ ตอนแรกว่าจะไปขุนช้างเคี่ยนแล้วจะไปถ่ายคลิปมาแชร์ฝากเพื่อนๆนะครับตกลงไม่ได้ไปนะครับ ให้ดูบรรยากาศลานจอด